ฟีเจอร์ สปอตไลต์ บนแคสผ่านสมาร์ทโฟนของ PICO สี่ PICO สี่ สามารถที่จะแคสภาพจากในแว่นออกมายังสมาร์ทโฟนได้ วิธีคือกดที่ปุ่มตั้งค่า จากนั้นก็เลือกแคสหน้าจอ จะพบเห็นว่ามีแคสไปยังสมาร์ททีวี แคสไปยังเบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีแคสไปยังสมาร์ทโฟนให้เราเลือก เลือกแคสไปยังสมาร์ทโฟนแล้ว ก็จะมีรหัสเพื่อแคสหน้าจอให้เรานำไปป้อนในสมาร์ทโฟนของเราซึ่งอยู่ในวง Wi-Fi เดียวกัน จากนั้นเรามาเปิดสมาร์ทโฟนที่เรามีติดตั้ง Pico วี อาร์ ไว้ เปิด Pico วี อาร์ ขึ้นมา เลือกเมนูอุปกรณ์ จากนั้นกดที่ แคสหน้าจอ แล้วนำเอารหัสที่ได้จากตัวแว่นมาป้อน ตรงป้อนรหัสแคสหน้าจอตรงจุดนี้ ในการเปิดใช้งานครั้งแรกอาจจะต้องมีการอนุญาตให้ใช้งานอุปกรณ์บางอย่างบนสมาร์ทโฟนของเราด้วย เพื่อความปลอดภัยอย่างเช่นไปเปิดไมโครโฟนอะไรต่างๆ อนุญาตให้โปรแกรมแคสหน้าจอเนี่ยสามารถใช้ไมโครโฟนได้นั่นเอง การอนุญาตสิทธิ์ไมโครโฟนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะสามารถแคสหน้าจอจากแว่นมายังสมาร์ทโฟนได้ จะมีฟีเจอร์หลักๆ คือสามารถที่จะพูดคุยกันระหว่างตัวแว่นกับตัวสมาร์ทโฟนที่แคสได้ เหมาะกับการที่นำไปใช้ในการช่วยสาธิตต่างๆ ช่วยในการอบรมได้ แล้วก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ที่เป็นฟีเจอร์ สปอตไลต์ สามารถให้ผู้ที่ดูแคสผ่านมือถือเนี่ยที่เป็นเหมือนผู้ควบคุมหรือผู้ดูแลแนะนำเนี่ยนะครับ สามารถชี้ไปยังจุดต่างๆบนสมาร์ทโฟนของตัวเองได้ แล้วก็จะไปปรากฏอยู่บนแว่น เพราะนั้นเนี่ยผู้ที่สวมใส่แว่นเนี่ยก็จะรู้ว่าอ๋อควรจะทำอะไรต่อ รวมไปถึงสามารถที่จะมีการพูดคุยกันระหว่างผู้สอน แล้วก็ผู้ที่สวมใส่แว่นได้ด้วยนั่นเอง เหมาะมากนะครับกับการนำไปใช้เกี่ยวกับการ demo เกม หรือว่าแนะนำเกมต่างๆในงานแสดงสินค้า Exhibition ต่างๆได้ นอกจากนั้นแล้วปุ่มด้านข้างเนี่ยยังมีปุ่มขยาย ขนาดจอภาพ ให้เราเลือกด้วย จะเป็นแบบแนว สิบหกต่อเก้า หรือเป็นสี่เหลี่ยมจุดจัตุรัสหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ แล้วก็นอกจากนั้น ยังมีปุ่มปรับว่าจะให้ จากตัวแว่น หรือ จะเปิดไมโครโฟน พูดคุยกับคนที่สวมแว่นอยู่ก็ได้ แต่การที่ คนที่สวมใส่อยากจะ พูดคุย เสียงออกมายังคนที่แคสอยู่นั้นต้องเปิดไมโครโฟนในแว่นด้วยนะครับ เอาละนี่แหละคือฟีเจอร์ใหม่ที่มีในตัวแคส บนสมาร์ทโฟนของ PICO สี่